โอ้ย
ทำไมช่วงนี้อากาศมันร้อนจังเลยเนี่ย
ไม่แปลกหรอก ช่วงนี้พอเราใช้รถยนต์ส่วนตัวกันเยอะด้วย มันทำให้เกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมามาก และเจ้าแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมันทำให้เกิดภาวะโลกร้อนด้วย
อ๋อ แล้วเราจะช่วยลดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์อย่างไรล่ะ
เราก็ช่วยกันปลูกต้นไม้สิ เพราะต้นไม้จะใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในการสังเคราะห์ด้วยแสง
ไปงั้นเราก็ไปปลูกต้นไม้กันสิ